สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ สุวรรณโณ ศึกษาอยู่ชั้น สฟก สองทับสาม รหัส ศูนย์เจ็ดศูนย์ วันนี้ เราจะมาทำการต่อวงจรการตั้งรหัสผ่าน Password ในวงจรต่อประสานเมทริกซ์สวิตช์แสดงผลออกจอ แอล ซี ดี ตามโจทย์ที่อาจารย์ได้ให้มา ก็คือให้นักศึกษาออกแบบวงจร แสดงรหัสผ่าน Password โดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ พี แอล ซี หนึ่งหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด แสดงผลด้วยจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง ตัวอักษร ด้วยรหัส สี่ ตัวอักษร เมื่อรหัสผ่านถูกต้อง ในจอ แอล ซี ดี จะต้องแสดงผลเป็น Paste และถ้ารหัสผ่านที่ป้อนไปผิด ให้พิมพ์ว่า Word Password โดยมีหลอด แอล ซี ดี แสดงผลแสดงหลอดติด พร้อมทำงานอุปกรณ์ไฟฟ้าถูกต่อกับรีเลย์ดังในภาพ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือวงจรที่อาจารย์ให้มานะครับ เราสามารถต่อตามนี้ได้เลย และนี่คือตัวโค้ดที่อาจารย์ได้ให้มา อ่ะ แล้วเราไปเปิดโปรแกรม Versius นี่คือโปรแกรม Versius นี่คือวงจรที่ผมได้ต่อไว้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่ง บอร์ด พี แอล ซี หนึ่งหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด แล้วก็มีตัวต้านทาน คีย์แพด โฟน แล้วก็จอ แอล ซี ดี แล้วก็ตัวต้านทาน แล้วก็ตัว แอล อี ดี และแหล่งจ่าย และกาวนะครับ วงจรก็จะต่อประมาณนี้ตามดังภาพที่ผมได้เปิดไปก็คืออันนี้นะครับ เราต่อวงจรนี้ได้เลย เราต่อวงจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่า เพื่อนๆดูนะครับ จากบอร์ด ขานี้ต่อเข้ากับขาเจ็ด เรียงไปเรื่อยๆ จนครบถึงขาสิบสี่ จะมาจบตรงที่ขาสี่สิบพอดี ในขาสิบห้าไปที่ขาสี่ ขาสิบหก ไปที่ขาหก อ่านะครับ และสิบเจ็ดมาที่ตัวต้านทาน มาอย่างตรงนี้ และตัวนี้เข้ากับแหล่งจ่าย เข้ากับขาหนึ่ง ต่อไปยังแหล่งจ่าย เข้าตัวต้านทานจากขาสาม และมาที่ตัวหลอด แอล อี ดี แหล่งจ่าย เข้าตัวต้านทาน เข้าแหล่งจ่าย ผ่านลงมากาว นี่คือวงจรที่ต่อเสร็จสมบูรณ์ แล้วเรามาดูโค้ดเราไว้ที่โปรแกรม พี ซี ดับเบิลยู อ่า อันนี้คือโค้ดที่อาจารย์ได้ให้มา อ่า และได้มีการให้โจทย์มาก็คือว่า ถ้าเกิดว่าใส่รหัสถูกต้องใน แอล ซี ดี ในจอก็จะขึ้นคำว่า paste แต่ถ้าเกิดว่าใส่รหัสผิดก็จะขึ้นคำว่า word password นะครับ อ่า ให้เรามารันวงจรกันได้เลย นี่คือตัวรหัสสี่หลักที่เราได้ตั้งไว้ ก็คือมี เจ็ด หนึ่ง เก้า หก อ่า แล้วกดที่ boost all อ่า โอเคนะครับ นี่คือโค้ดที่ไม่ error อ่า หลังจากนั้นเราไปที่โปรแกรม Perseus มายังตัวบอร์ด เราก็รันโค้ดเข้าไปใหม่ โอเคเลยนะครับ อ่านะครับ และหลังจากที่เรารันรถโค้ดเข้ามาแล้ว เราก็รันวงจรนั้นได้เลย อ่า โอเค วงจรต่อเสร็จสมบูรณ์โค้ดโอเคไม่ error จอจะขึ้นสีเขียวนะครับ เริ่มการใช้งานก็คือกดดอกจัน โอเค เราจะเจอตรงนี้นะครับ Enter Password อ่า รหัสเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้ก็คือ เจ็ด หนึ่ เก้า หก อ่า นี่คือรหัสที่ถูกต้องก็จะขึ้นคำว่า paste เดี๋ยวเราลบปุ๊บ เริ่มต้นใหม่ อ่าแล้วคราวนี้เราจะมาลองรหัสที่ผิดนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เห็นนะครับ นี่คือ จอจะแสดงผล มา ดังหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า รหัสที่เราใส่ไปผิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือวงจร การตั้งรหัสจอ แอล ซี ดี ด้วยเมทริกซ์ นะครับ โอเค จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ